ถ่ายเอาไว้ได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็จะไปตามหาม้าผู้ซุกซนของพี่นะคะ
กลัวกลัว กลัวคนนี้ จะยิงปืนเข้ามาในบ้านคุณดูสิปืนยาวขนาดนี้นะฮะ
ก็คือพี่เผลอไปเปิดกรงให้มันใช่ไหม
เป็นคลิปขณะที่นายสุทัศน์ใจซื่อผู้ชายถือปืนคนนี้อายุห้าสิบสามปีแล้วฮะ
แล้วคือพี่ก็เปิดกรงให้มันไปวิ่งเล่นอะแบบเนี้ย พี่ไปทำพี่กำลังไปสร้างไอ้ตัวนี้ใช่ไหมล่ะใช้เวลานานมันสองสามชั่วโมงพี่ก็สร้างอยู่
เดินถือปืนยาวแกว่งไปมาอยู่ริมถนน ท่าทางคล้ายคนเมาครับก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านชาวช่องที่พบเห็น
พี่ก็เปิดคอกให้มัน พี่ก็ลืมปิดคอกพี่ก็ไม่ได้เล่นประมาณสามวัน
รวมถึงคนในบ้านด้วย
แล้วมันก็ไปไหนไม่รู้เลย มันก็หายไปเลยอะทุกคน
อายุหก
พี่ก็เลยวันนี้ก็เลยจะ
เป็นญาติของผู้ชายคนนี้
ไปตามหาม้าที่หายไปของพี่นะคะก็ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันนะไปมั่วเลย
เป็นน้าสาวมีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม โดยน้าสาวบอกว่าโหหวาดผวาเหลือเกินกับพฤติกรรมที่น่ากลัวของนายสุทัศน์นะครับ
นะคะ โอเคเราจะไปตามหาม้าของเรา อ๋อนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นก็ว่ามันหายไปไหนมันหาไม่เจอ
เนื่องจากมันมีบางจังหวะคุณ นายสุทัศน์เนี่ยฮะนี่จังหวะนี้ฮะ เล็งปืนเข้ามาที่บ้านของนางสำริด
มันมาเล่นน้ำที่บ่อน้ำ ฉันต้องสร้างบ่อน้ำให้แกใช่ไหมเจ้าม้า
ทำท่าคล้ายจะยิงเข้ามาในบ้านเลยนะครับทำให้นางสำริดเนี่ยต้องหอบลูกจูงหลานวิ่งหนีนะฮะ
ฮะ เราก็แบบเคยเล่นอยู่นะ แล้วก็เคยสร้างบ่อน้ำให้มันไปแล้วด้วย
วิ่งออกจากบ้านก้าละวันเลย
พี่มีมาตอนนั้นที่พี่เล่นครั้งแรกที่พี่ยังไม่ได้ทำ YouTube นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ตำบลด่านมะขามเตี้ย
พี่มีประมาณเจ็ดหกเจ็ดตัวม้า
ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ได้ไงได้ไงเอ้ยตัวที่สองเรามีสองตัวแล้ว
ทีมข่าวของเรานะไปพูดคุยกับนางสำริดซึ่งเป็นคนถ่ายคลิป
เราจะไม่ให้ม้า อ่าม้ามันอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเอาเอาเข้าเลยเอาเข้าเลยเดี๋ยวมันก็หนีออกไปอีกสะพานละ
และเป็นน้าของคนก่อเหตุเนี่ยนะครับ เล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุเก้ามกรา
เราก็จะต้องปิดคอกการดีไหมไม่ปิดแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมาตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เธอและคนในบ้านเนี่ยกำลังช่วยกันวางท่อน้ำในแปลงเกษตรใกล้กับบ้านของนายสุทัศน์เนี่ยนะฮะ
ปล่อยฉัน แกนี่แหละ
จากนั้นได้ยินเสียงของนายสุทัศน์ตะโกนโวยวายออกมา แล้วอยู่ๆเขาก็ถือปืนยาวออกมาจากบ้าน
อ่าเรียบร้อย
แล้วก็มองมาหาที่พวกเธอ
เราไปเอาไม้ตัวกันเลย
พวกเธอเนี่ยรีบเดินกลับเข้าบ้านเลย
อุ้ย
เพราะโอ้โหน่ากลัวละผิดปกติละถือปืนออกมาแบบนี้
แล้วคนเมื่อกี้เราเห็นอยู่แถวนี้ปะโอ้ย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 
ไม่รู้จะเอามายิงใครนะแล้วก็ไม่รู้ว่าโกรธเคืองใครถึงออกมาแบบนี้นะฮะ
เฮ้ยม้ามันแอบอยู่หลังบ้านเราได้ไง
แล้วก็เมื่อเดินกลับมาถึงบ้าน
เราไม่เคยเห็นมันเลยนะทุกคนจริงๆเราไม่เคยเห็นมันเลยทำไมขี่ไม่ได้เฉย
ก็เห็นนายสุทัศน์เนี่ยยังเดินถือปืนอยู่ริมถนนเดินไปเดินมาฝั่งตรงข้ามบ้านของเธอ
โอเคที่บ้านเป็นบ้านของเรานะก็คือ
และบางทีก็ทำท่าเล็งปืนเข้ามาที่บ้านของเธอนะครับทำให้พวกเธอเนี่ยต้องวิ่งหลบ
มันแบบ ความจริงไม่ได้จะสร้างหยึกหยักหรอกแต่ว่าทางมันเป็นหยึกหยักเองก็เลยได้หยึกหยักเลยนะคะได้แบบไม่ได้อยากได้เลย
ก้าวหลัง ก่อนจะตัดสินใจถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน และเอาคลิปเนี่ยฮะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.
ไปมาชอบแบบถูกใจมากเลยอะ
ด่านมะขามเตี้ยเพื่อที่จะ ขอให้เข้ามาจัดการตัวนายสุทัศน์นะครับ
I love you เลย มันจะหนีออกมาไว้ทุกคนเราจะไม่ให้มันหนี
ปรากฏว่าในวันนั้นมีเพียงสายตรวจที่ขี่รถมาดู
แกจะไม่มีสิทธิ์หนีออกไปไหน
ขี่มาดูนะคุณนะ แล้วก็ขี่กลับไป
นะจ๊ะเจ้าหมา
โดยที่ไม่ได้มีการจับกุมนายสุทัศน์แต่อย่างใดนะครับ
เฮ้ยไอม้า
พอหลังตำรวจกลับไป
ไอม้ามันจะหนีนะทุกคน
นายสุทัศน์เนี่ยคุณ
เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
ก็เอาปืนมาเดินริมถนนเหมือนเดิมเลย
มันยังไม่ได้หนี ตึ๊บ ตึ๊บ
ทำให้น้าของนายสุทัศน์ก็กลัวคนในครอบครัวก็กลัวชาวบ้านชาวช่องก็กลัว
มันไปไม่ได้ทุกคนแบบเรากลัวมันไปมากจริงๆอะ แค่อยู่นี่แหละดีแล้ว
ไม่มั่นใจในความปลอดภัยของชีวิตนะครับ
ฉันรักแกบ๊ายบาย
เธอก็เลยตัดสินใจฮะเอาคลิปเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมต่อสื่อมวลชนรวมถึงไทยรัฐด้วย
I love you โอเคเราจะไป <coughs> โอเคเราจะไปหาม้าต่อค่ะ
ส่วนสาเหตุคาดว่านายสุทัศน์อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนแจ้งจับเรื่องกัญชาแต่ว่าเป็นเหตุเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ไม่กว่าแค่นี้พอ ก็คือพี่งงมากคือแบบน้องพี่นะคะ ไม่เคยแบบไม่สร้างบ้านเลยเลยแบบกดอะไรมั่วๆแล้วก็แบบ
เราก็เลยว่าเฮ้ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอกว่ะเฮ้ยมันกำลังบ้าเขาว่างี้
เลเวลสองเลเวลสามพี่ก็งงพี่แบบ สร้างแบบสร้างเทพทรายดูนี่
เธอก็เลยบอกว่า ก็กินข้าว
สิ่งที่พี่สร้าง
เรากินข้าวกันเฮ้ยเห็นข้าวอย่างนี้เราไม่ไปต่อตะเราเราไม่ต่อสายต่อแล้ว
โอ้ยอันนั้นอะไร อันนั้นอะไรอะ ก้อนเมฆเหรอ
เราไปทำงานหลังบ้านเราเถอะ
ก้อนเมฆสีม่วงอ๋อก้อนเมฆสีขาวมันสะท้อนแสง
เอออันตรายก็เลยก็เลยพอกินข้าวอิ่มก็เดินมากินยา
เริ่มจะบ้าบอแล้วเรา ดูฉันสร้าง
ตรงนี้
บ้านฉัน สองชั้นกรงม้าฉันไอตัวนี่ฉันไอตัวไออยู่นั้น
โทรไปหาพี่ชาย
อุโมงค์อุโมงค์ฉันอันนี้อยู่เตียงนอนยักษ์ฉันจะสร้างเก็บทุกอย่าง
ให้ยิง
ดูเลเวลฉันเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมดู
เดี๋ยวมันก็โดนจับ
ดูดิโอ้อยากได้เลเวลอื่นเป็นคนอื่นเขาบ้างอะ
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
เบื่ออะ
วันที่สามสิบเขาโดนจับในเรื่องกัญชา
ทำไมน้องฉันยังได้วะแบบได้แบบเก็บทุกอย่างเลย
ไล่วันแล้วเป็นเดือน
เป็นถนนของเรานะคะ อืมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก
ได้ยินกันหมด
จะมาหาตามหาม้าเฉย จะตามหาม้าตัวเดียวได้ม้าสองตัว แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะทำอุโมงค์นี้ก่อน เอาไว้ล่อสัตว์นะให้สัตว์เข้ามา คนก็เออเผลอเข้ามาเลยจ้ะเอาเราขึ้นไม่ได้อ๋อได้ละ
ก็เลยกลัวเพราะว่าตอนเย็นมาเขาถือปืนจ้าป้าอ้าวแล้ว
โอเค
มันจะอยู่กัน
โอเค ฉันทำของฉันเนี่ย ฉันจะไม่เข้าใจเลย
เออเนี่ยป้าสำริดบอกว่าแล้วจะให้ฉันอยู่กันยังไงอ่ะจะอยู่กันได้ไหมเนี่ยนะฮะบ้านนายสุทัศน์ก็อยู่ตรงข้ามเนี่ยนะครับล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับทางด้านของผู้กำกับการสภ.
โอเคนะคะ พี่ก็จะสร้างอุโมงค์เหมือนกันนะคะ
ด่านมะขามเตี้ยพันตำรวจเอกไพโรจน์แน่นพิมายนะครับ
จึ๊บจึ๊บ
ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนและตำรวจสายตรวจกว่าสิบนายลงพื้นที่ครับแล้วเข้าตรวจสอบบ้านของนายสุทัศน์
แล้วก็ถ้ามีอะไร นะคะทุกคน
นายสุทัศน์เนี่ยอยู่ในบ้านนะแต่มีอาการคล้ายคนเมาสุรา
นี่ อ่าพี่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ในบ้านเนี่ยพบขวดเหล้าขาวจำนวนมากวางอยู่เกลื่อนพื้นเลยนะครับ
กดแชร์ กดติดตามพี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตัว
จุ๊บจุ๊บ